สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดูดวงอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า คลิปนี้เป็นคลิปทำนายโชคชะตาดวงของท่านที่เกิดราศีสิงห์ คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เช่นกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปดูดวงเกี่ยวกับการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนะคะ อาจารย์รบกวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายหรือคลิปใหม่ๆ ที่อาจารย์ลงไว้นะคะ ก่อนฟังคำทำนายนะคะ อาจารย์ขอแจ้งนะคะ ว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อย่านำคำทำนายไปใช้ในการตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ อาจารย์แนะนำว่าต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ส่วนเรื่องที่เตือนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ คำทำนายเป็นเพียงให้ท่านนำไปวางแผนและปรับใช้ขอให้ทุกท่านรับแต่สิ่งดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปนะคะ ส่วนสิ่งที่ไม่ดีก็ให้ท่านระมัดระวัง การทำนายเป็นแค่ส่วนหนึ่งจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ อยู่ที่การกระทำของตัวบุคคลเอง ทำดีได้ดีนะคะ อาจารย์ขอให้ทุกท่านทำแต่ความดีค่ะ ต่อมาอาจารย์จะขอเปิดไพ่กับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ จะเปิดไพ่ทั้งหมดสิบใบนะคะ มาดูใบที่หนึ่งของคุณเลยนะคะใบที่หนึ่งตัวคุณเป็นเช่นไรในช่วงนี้นะคะ คุณได้ไพ่ราชาถือเหรียญนะคะ The King of Pentacles นะคะ อาจารย์มองว่าเป็นช่วงที่คุณมีความทะเยอทะยาน และก็อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องการงานนะคะ และก็คุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินมากเป็นพิเศษเนาะ หากทำงานส่วนตัวจะเป็นช่วงที่มีรายได้เข้ามามากนะคะ คุณจะมองเห็นโอกาสในการทำธุรกิจ แล้วก็สร้างผลตอบแทนได้เป็นอย่างมากเนาะ คนที่ทำลูกจ้างนะคะ อาจจะรู้สึกมีความกดดันสูง แต่ได้รับผลตอบแทน จากการทำงานอยู่ในระดับที่ใช้ได้เหมือนกันนะคะทำให้ยังสามารถทนทำงานได้อยู่เนาะ การเงินจะเป็นช่วงเวลาที่มีเงินเข้ามาเยอะ การเงินสะพัดนะคะ เรียกได้ว่าเป็นขาขึ้น เรื่องการเงินก็ว่าได้นะคะ อาจจะได้รับเงินก้อนหรือว่าเงินของขวัญที่มีค่าจากคนรักคนสนิท ความรักในคนโสดหากเป็นผู้หญิงอาจได้พบผู้ชายที่มีฐานะดีเข้ามาจีบนะคะ แต่บุคลิกอาจจะไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนผู้ชายหากไปชอบใครในช่วงนี้ยังแสดงยังต้องแสดงความจริงใจให้อีกฝ่ายเห็นนะคะ จึงจะมีโอกาสที่จะสมหวังค่ะ ต่อมามาต่อที่ไพ่ใบที่สองกันเลยนะคะ สถานการณ์ในช่วงนี้สิ่งที่เข้ามากระทบนะคะ คุณได้ไพ่ The Devil หรือว่าเทพแห่งอบายมุขเนาะ คุณอาจจะมีความรู้สึกอยากมีในสิ่งต่างๆ อยากซื้อของราคาแพง อยากได้เครื่องประดับนะคะ อยากซื้อโน่นซื้อนี่เต็มไปหมดนะคะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่คุณมีความต้องการมากมาย ไม่มีที่สิ้นสุดเลยทีเดียวเนาะ อาจจะอยากออกไปเที่ยวพบเจอผู้คนได้เห็นอะไรแปลกใหม่ ทำให้ชีวิตของคุณมีความคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณอาจหลงไหลไปกับแสงสีสังคมใหม่ๆที่คุณไม่เคยพบเจอมาก่อนนะคะ ระวังความฟุ่มเฟือยที่มากเกินไป เพราะว่าความสนุกสนานเหล่านี้มันจะเป็นแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้นนะคะ อย่างไรก็ตามไม่ควรประมาทกับชีวิตเนาะ ทำอะไรต้องมีสติและก็รอบคอบไว้ก่อนนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่สามของคุณเลยนะคะ ใบที่สามอนาคตจะเป็นเช่นไรในส่วนของเจ้านายผู้ใหญ่นะคะ คุณได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้า The Queen of Wands นะคะ ในเรื่องการงานจะมีความก้าวหน้าแบบค่อยเป็นค่อยไป อาจจะเริ่มต้นโครงการใหม่ๆเกิดขึ้น ได้รับมอบหมายงานเพิ่มขึ้น รวมรวมไปถึงอาจจะได้รับประสบการณ์เพิ่มขึ้นจากการทำงานด้วยนะคะ หากใครที่ยังว่างว่างงานอยู่ลองขอคำแนะนำจากรุ่นพี่ผู้ใหญ่ที่รู้จักดูนะคะ อาจได้รับข่าวเรื่องการงานแบบฟลุกๆได้ค่ะ การเงินในระยะนี้อาจจะเริ่มดีขึ้น ช่วงเวลาที่ผ่านมาโดยเฉพาะคนที่ทำงานส่วนตัวหรือว่างานฟรีแลนซ์ก็จะถือว่าเป็นช่วงที่มีงานเข้ามาเยอะ มีโอกาสมีฐานลูกค้าใหม่ๆ หากมีความคิดอยากจะขยายกิจการก็ถือว่าเหมาะสมดีนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่สี่กันเลยนะคะ ความเป็นอยู่ในช่วงที่ผ่านมา คุณได้ไพ่เทพแห่งสงคราม The Chariot นะคะ คุณอาจผ่านช่วงเวลาที่หนักหน่วง และก็ตึงเครียดหลายๆเรื่องมาเนาะ มีความรู้สึกว่าอยาก คุณอยากจะผ่อนคลายกับปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าจนคุณไม่มีเวลาว่างสำหรับตัวคุณเองเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา ทั้งในเรื่องการงานและก็พักผ่อนส่วนตัวเนาะ ในคนที่ทำกิจการเองนะคะ ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่สักหน่อย เพราะว่าพึ่งพาใครไม่ค่อยได้นะคะ มักต้องได้รับภาระความรับผิดชอบที่สำคัญทำให้เหนื่อยล้าและก็เครียดมากกว่าปกติด้วยเนาะ การเงินยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนักนะคะ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะคลี่คลายในอนาคต ถ้าหากคุณรอบคอบในการใช้ใช้เงินนะคะ
ข้าวเกษตรกรไทยหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ Lazada นะคะ ข้าวดีเหนียวนุ่มหอมอร่อยค่ะ มีทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ ข้าวหอมมะลินะคะ เป็นข้าวเกษตรกรไทย ขายโดยเกษตรกรนะคะ ลิงก์ในการสั่งซื้อนะคะ อาจารย์จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ
มาต่อที่ไพ่ใบที่ห้า สิ่งที่ผ่านมาในอดีตเกี่ยวกับลูกน้องบริวารนะคะ คุณได้ไพ่ เทพีแห่งความยุติธรรมหรือว่า Justice นั่นเองนะคะ การงาน ในอดีตนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องจุกจิกให้ต้องจัดการเกือบทุกวันทำให้รู้สึกเหน็ดเหนื่อยอย่างมากเนาะ ในช่วงที่ผ่านมาคุณทำงานหนักหรือว่าเครียดมากจนเกินไป แล้วก็ทำให้คุณไม่สบายได้นะคะ ในคนที่ทำงานส่วนตัวอาจรู้สึกว่าลูกน้องของคุณยังทำงานไม่ได้ดั่งใจเท่าไรนะคะ แต่ว่าเขาก็สามารถทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบได้นะคะ ดังนั้นอย่าพยายามจับผิดลูกน้องของคุณมากจนเกินไป เพราะว่าจะทำให้อึดอัดใจกันนะคะ การเงินยังต้องประหยัดเพราะว่าสถานการณ์เรื่องการเงินยังไม่ถึงกับดีมากนะคะ ความรักในคนมีคู่แล้วควรหาเวลาให้คนรักบ้าง เพราะว่าอาจจะมีปัญหากันได้เนาะ ด้านการเงินคุณอาจจะต้องระวังการใช้จ่ายบ้าง จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางแล้วก็พบปะเพื่อนฝูงด้วยนะคะ ดังนั้นหากไม่ประหยัดก็อาจจะมีการเงินช็อตได้เช่นเดียวกันนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่หกกันเลยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ คุณได้ไพ่สามดาบนะคะ The Three of Wands นะคะ อาจารย์อยากให้คุณระมัดระวังเรื่องความใจร้อนของตัวคุณเอง อาจจะทำให้เกิดปัญหายุ่งยากตามมานะคะ สถานการณ์มีแนวโน้มว่ายังไม่ราบรื่น และก็อาจมีความสูญเสียเกิดขึ้น มีเรื่องกระทบจิตใจ มีปัญหาขัดแย้งกับคนอื่นๆได้นะคะ อาจได้รับข่าวร้ายที่ทำให้เครียด หรือว่าทำให้เสียความรู้สึกอย่างรุนแรงเนาะ การงานคุณอาจจะมีโอกาสได้ลาออกหรือว่าทนรับสภาพความเครียดที่เจออยู่ไม่ไหวอีกต่อไปนะคะ การเงินยังต้องระวังค่าใช้จ่าย มีโอกาสเงินช็อต ถูกโกงเงิน หากมีใครมายืมเงิน ระวังนะคะ อาจารย์อยากให้คุณระมัดระวังไว้ คุณอาจจะไม่ได้คืนเนาะ ความรักจะมีเรื่องผิดหวังทะเลาะกันรุนแรงนะคะ ต่อมา มาต่อที่ไพ่ใบที่เจ็ดกันเลยนะคะ แนวทางการแก้ไขปัญหา คุณได้ไพ่ราชาถือไม้เท้า The King of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าคุณจะมีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อย แล้วก็พบว่าตัวคุณเองเป็นกำลังหลักในการแก้ปัญหา และก็รับผิดชอบกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น โดยบุคลิกแล้วคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง แต่ในขณะเดียวกันก็มั่นใจในตัวเองสูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างไรก็ตามอย่าใจร้อนเร่งรีบจัดการสิ่งต่างๆมากจนเกินไป เพราะอาจส่งผลให้เรื่องราวต่างๆยุ่งยากกว่าที่คิดไว้นะคะ ทางที่ดีอาจารย์แนะนำให้คุณใจเย็นๆ แล้วก็ใช้สติในการแก้ไขปัญหาไปทีละขั้นตอนจะดีกว่านะคะ นอกจากนั้นการใช้ความคิดสร้างสรรค์การมองโลกในแง่ดีก็จะช่วยให้คุณแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ต่อมามาต่อที่ไพ่ใบที่แปดนะคะ คนที่อยู่รอบๆตัวเพื่อนครอบครัวนะคะ คุณได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้า The Nine of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าคนรอบๆข้างจะรู้สึกว่าตัวคุณแอคทีฟมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ มีความกระตือรือร้น มีความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีเนาะ คุณอาจจะได้รับมิตรภาพใหม่ๆจากที่ทำงานหรือจากในสายงานของคุณนะคะ หากมีปัญหาเรื่องงานในช่วงนี้คุณก็ยังสามารถขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานของคุณได้บ้าง แต่อาจไม่มากนักนะคะ ด้านการเงินคุณต้องระวังค่าใช้จ่ายไว้นะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางการพบปะเพื่อนฝูงด้วยเนาะ ดังนั้นหากไม่ประหยัดไว้ก่อนอาจจะทำให้คุณช็อตได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายไว้ด้วยเนาะ มาต่อที่ไพ่ใบที่เก้านะคะ ความคิดภายในใจสิ่งที่คุณคาดหวัง คุณได้ไพ่แปดถ้วย The Ace of Cups นะคะ คุณอาจจะมีความคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงสภาวะที่เป็นอยู่เนาะ บางทีคุณอาจจะมีความคิดอยากจะเปลี่ยนภาวะในการทำงาน มีความคิดอยากจะเปลี่ยนงาน ในเรื่องความรัก อาจเริ่มมีความคิดอยากเริ่มที่จะถอดใจ รู้สึกเหนื่อยล้า มองไม่เห็นอนาคตระหว่างกันนะคะ หากคุณมีคนรักอยู่แล้วอาจมีเรื่องผิดหวังเสียใจห่างกันไปสักพัก อย่างไรก็ตามคุณควรตัดสินใจให้ดี เพราะหากตัดสินใจไปแล้วคุณอาจจะไม่สามารถย้อนกลับมาแก้ไขอะไรได้อีกนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่สิบ ไพ่บทสรุปของคุณนะคะ คุณได้ไพ่ราชินีถือถ้วย The Queen of Cups นะคะ บทสรุปในชีวิตคุณในช่วงนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงแบบช้าๆเนาะ อาจไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยก็เป็นไปได้นะคะ คุณจำเป็นต้องใช้ความอดทนไปก่อนนะคะ หากคุณมีความคิดอยากจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ อย่าเพิ่งใจร้อนรีบทำจนเกินไป ควรรอเวลาพักหนึ่งก่อนนะคะ เพราะอาจารย์มองว่าระยะนี้ทำอะไรไปก็ยังไม่เห็นความสำเร็จที่เด่นชัดเนาะ ในเรื่องการงานยังถือว่าทำไปได้สบายๆ แต่โอกาสก้าวหน้ามีไม่ค่อยเยอะนักนะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะเริ่มมีกลุ่มลูกค้าประจำ ซึ่งจะเป็นกำลังซื้อที่สำคัญสำหรับกิจการของคุณในอนาคตเลยทีเดียวนะคะ การเงินเริ่มดีขึ้นมีเงินหมุนคล่องมือกว่าในอดีตเนาะ แต่อย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจมากจนเกินไปนะคะ เพราะยังไม่แน่ว่าจะดีอย่างนี้ตลอดไปเนาะ ความรักหากเป็นผู้ชายคุณจะพบคนที่ถูกใจ อีกฝ่ายอาจจะทำท่าทีไม่ชัดเจนทำให้คุณอาจสับสนได้นะคะ ส่วนผู้หญิงมีโอกาสพบรัก แต่ก็ยังไม่ค่อยมีเยอะมากเท่าไหร่นะคะ อาจารย์แนะนำว่าให้คุณควรรอให้ผ่านระยะนี้ไปก่อนนะคะ
อาจารย์ขอจบการทำนายไพ่ยิปซีไว้เบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ ในนามของผู้จัดทำได้ทำการทำนายตามตำราและบูรพาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะ คำทำนายอาจไม่ละเอียดเจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ เน้นเฉพาะเนื้อหาหลักของไพ่นะคะ ทุกคำทำนายขอให้ท่านพิจารณาไตร่ตรอง ให้น้อมรับแต่คำทำนายดีๆเพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ
อย่าให้คำทำนายทายทักนี้เป็นนายของท่านนะคะ ทุกอย่างสามารถป้องปราม ผ่อนหนักเป็นเบาได้อยู่ที่ตัวท่านเองนะคะ บุญที่ทำจะเปลี่ยนเส้นทางกรรมของท่านได้นะคะ หากคำทำนายข้างต้นล่วงเกินท่านด้วยมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม และอติอคติใดๆก็ตามนะคะ ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพบูชา จงช่วยอำนวยอวยชัยให้ท่านมีสติปัญญาปราศจากโรคภัยด้วยเทอญ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังอาจารย์มาจนจบคลิปนี้นะคะ หากชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ